สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาตัดหญ้าให้งัว เสียงเครื่องกระดังนิดหนึ่งเด้อเดี๋ยวไปเอาสามงามก่อน เออ ให้หลานตัดวันนี้หยุดโรงเรียน แต่ว่า เด็กน้อยมอน่ะเขาหยุดโรงเรียนแล้วแหละเนาะ ก็เลยให้หลานน้อยมาตัดเราก็จะเป็นคนเก็บ เก็บแบบอันนู้นมากองเอาไว้เอารถไถมาใส่ เออ เด้อ หามุมเก็บก่อนเด้อ โอ้ยเมื่อยเลยทุกคน <laughs> เมื่อไรราคางัวจะขึ้นก็บ่จัก ตัดเสร็จแล้วทุกคนแล้วคันนี้ก็จะเก็บ เก็บใส่รถใส่ จะไปให้งัว เมื่อไรราคางัวจะขึ้นก็ไม่รู้เนาะ ถ้าขึ้นก็พอจะมีกำลังใจตัดหญ้ามั้ง เมื่อยเมื่อยก็ราคางัวก็ได้แต่ก็เลี้ยงเลยเด้เนาะ ทำไมไม่ขึ้นวืบๆเหมือนราคาทองเนาะ ถ้าขึ้นเหมือนราคาทองเนี่ยโอ้โห สู่ใจขาดเลยทุกคนเราจะตัดให้กินแบบวันหนึ่งสามเวลาหลังอาหารบุญแหละอืม เขาจะได้อ้วนๆนะนะ <laughs> อันนี้โอ้ยนับมือมีแต่จะลงเนาะ ยิ่งช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งนะลงคักคัก ลงเหลืออยู่เท่าไรนะตัวละ แหมตัวละพันสองพันวันน่ะโอ้ยไม่เคยเห็นเกิดมา จนเท่าปานนี้ก็ได้ เลี้ยงงัวตั้งแต่สมัยอยู่ก็พ่อก็แม่ก็โอ้โหเอออันนั้นก็ยังว่าสมัยนั้นเนาะ พอมาสมัยนี้พอถือก็หูย สามพันสี่พันวะน่ะพิลึกกันเว้ย ก็คักโพดโพเนาะ ใครเป็นคนเก็บ โอ๊ตหรือยาย ให้หลานงัดงัดบ่ไหวดอก ใส่เข่งทำไมล่ะ เอองัดขึ้นงัดขึ้นเลยเพราะถ้าจะใส่เข่งเราก็ต้องแบกเทอีกหลายรอบหลายรอบงัดเลยเดี๋ยวยายลากรถเข็นตาม พนักงานลากเด้อนี่ทุกคน <laughs> เอาเอา เดี๋ยวก็เตะเอาไอ้ อะไรนะเครื่องตัดหญ้า ตากล้องนะ ตาหลังไม่มีแล้วก็ถอยหลังถอยหลังก็จะไปเอาสะดุดเอาเครื่องตัดหญ้าดิ อ่ะ แล้วอันนี้เป็นพนักงานเข็นนะเนี่ยไม่ได้เป็นพนักงานเก็บ เก็บให้เขาแต่ตอนที่เขายังตัดอยู่เนี่ยเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะมาเก็บเองตอนขึ้นรถ เราก็มีหน้าที่ลาก ก็มายืนคุยแวบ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 นี่แหละ <laughs> แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยทุกคนเลย จะไม่ใช่ธรรมดาหรอกได้ยืนคุยเฉยๆก็ได้ คุยมันก็ต้องใช้แรงเนาะไม่ได้ว่าคุยเฉยๆเลยคุยก็ต้องใช้แรงนี่อันนี้ลากรถก็ยังใช้แรงอยู่ โอ้ย ไปไกลไหมเนี่ย เออ พูดถึงว่าถ้าราคางัวเหมือนราคาทองคำนะทุกคนเอ้ยตัดแบบวันหนึ่งสามเวลาสี่เวลาพุ่นแหละเพื่อจะให้เขาอ้วนเนาะ อันนี้โอ้โห น้ำมันตัดกดไปเท่าไรแล้วเนาะโอ้ยกว่าจะใหญ่ ราคาไม่มีวัทีท่าว่าจะขยับทองอะนะขึ้นเอาขึ้นเอาโอ้โหแป๊บแป๊บบาทละเจ็ดห้าหกหมื่นวะนะโอ้ยคักกินเนาะพิลึกพิลือ มายุกอะไรก็ไม่รู้ มีปัญญาซื้อดอก ซื้อได้หลายเด้ถ้าซื้อนะได้เป็นปิ๊บปิ๊บ <laughs> ทองม้วน <laughs> กระทองคือกันแล้วทองม้วนเนาะ เอาสักกระปิ๊บหนึ่งอ่ะหัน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  วิ่งไปไม้กระดังแก๊กแก๊กลืมว่าติดไม้อยู่ว่าแต่เจ้าของไม่ได้ติดไม้ <laughs> วิ่งไปดังแก๊กแก๊กแก๊กเอาอีกแล้ว <laughs> มาช่วยเก็บไม่ต้องไปนั่งสองซ้ำอยู่นั่น ตากล้องน่ะมาช่วยเก็บแหม หนึ่งสองสามสองสามให้คนเดินเจ้าของนั่งหนึ่งสองสามอยู่นั่นเลย โอ้ย เออ แต่แค่พูดนี่ก็เมื่อยแล้วเนี่ย ไม่ได้ใจเข็นรถเข็น ให้มาตัดให้มาขนอีกโอ้โห แค่พูดด้วยเข็นรถเข็นด้วยก็เมื่อยหอบแล้ว <laughs> อะไรแล้ว พอพอพอเดี๋ยวให้โอ๊ตไปตามมาเก็บ ตามมาเข้ากล้อง ในใจกินเด้ค่าตัวร้อยล้านพุ่นเด้ทุกคนเอ้ยกว่าจะได้แต่ละช็อตแต่ละเด็ดนั่นน่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่เห็นตากล้องเขากล้องนะหุ้ย เออบุญตาหลานบอกบุญตา <laughs> บุญตาที่ได้เห็นตากล้องเข้ากล้องพุ่นแล้วเออไม่ใช่ธรรมดาเด้ ค่าตัวร้อยล้านพุ่นก็ไม่ไปเด้เพราะว่ามันไม่มีคนจ้าง <laughs> น้ำก็ถือยอบ ไปคันนี้เข็นเนี่ยเข็นหรือลากเอา ไปยืนไปรอนู่นเลยเอากองนี้ก่อนเนาะเอากองนี้ก่อนเอา ทำไม แม่หลานก็เข็นยายเข็นไม่ไหวหรอกเพราะว่า ดูถูกแต่โอ้โหเนี่ยดูเนี่ย เอาเลยเลยเลยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เท่าไม่ใช่ธรรมดาได้นี่เนี่ยเออ คนไม่ธรรมดาได้สายวิ่งก็ได้ แต่อย่าบ่อยเด้อ บ่อย <laughs> ได้เที่ยวเดียวอย่าบ่อยถ้าบ่อยหมดแรง กดลง แต่มิแต่มิแต่เจ้านายตัวทุกคน ตากล้องก็ไปทุกคนไปทุกคนทุกคนนู่นนู่นเลาะไปนู่นอ่ะ หลานก็กดลงงัดขึ้นกดลงงัดขึ้นเออ เราเป็นตัวแสดงเนาะ เราเป็นผู้กำกับผู้กินกับโอ้ย ในใจกินเราเลยไปไปทางไหนต่อ รอผู้กำกับสั่งก่อน ไปทางไหนตากล้องไปทางไหน กล้องนี่จะใส่หมด จะใส่หมดไหมนั่นน่ะรถนั่นน่ะ ดูบอ อืม เห็นคนไหม เห็นคนไหมอยู่เนี่ย <laughs> อยู่นี่เด้ออยู่นี่น่ะกระโดดอีกแหละลืมตัวอยู่เรื่อยเลยกระโดดที่ไรไม้ก็ดังแคลกพอพอไม้ดังแคลกถึงได้รู้ว่าเออเจ้าของติดไม้อยู่นะติดไม้อยู่นะจะโดดทำไมมันดังแคลก ถ้าอยู่เฉยๆเออเดินไปเรื่อยๆนะได้อยู่โอ้ยหัวหยุ่งหมดแล้วทุกคนเลยลมกระแรง เดี๋ยวเด้อวันนี้ตัดหญ้าเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูเขาเขาปยาออกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเขาวันไหนเนาะ ต้องมาหาเก็บเขาหนกทุกคนเพราะว่าเขาหนกหลาย เดี๋ยวมันจะปนเนาะ สงสัยจะเป็นพรุ่งนี้แหละได้มาเก็บ มันออกปนเข่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันวันไหนเนาะวันไหนเนาะตาวันไหนจะพาไปดูข้าวออกละ ฮะ ฮะ ทำตากล้องก่อน เมื่ออื่น อ๋อเมื่ออื่นเมื่ออื่นไม่ว่างเนาะเมื่ออื่นไม่ว่างเมื่ออื่นจะไป จะไป งะจะไปงานบุญอะไรเขาเรียกอะไรนะหอผึ่ง ปราสาทผึ่งเดือนอะไรนะ เดือนเดือนสิบปะ เดือนสิบเอ็ดปราสาทผึ้งเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเขาเฮ็ดปราสาทผึ่งกันทุกคนพรุ่งนี้พ่อบ้านจะไปเอาบุญใหญ่ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่เหมือนรถไถนี่แหละแต่รถไถอะไรนี่รถสิบล้อ เออ พ่อบ้านจะไปเอาบุญใหญ่พรุ่งนี้ไม่ว่างว่าจะพาไปดูพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างอีกแหละ ฮะ กดลงแยะโอ้ย สั่งอีกแล้ว มีแต่มีแต่เจ้านายเอากดปล่อยลงเลย กดปล่อยลงเลย พรุ่งนี้จะพ่อบ้านจะเข้าจะเข้าวัดไม่ใช่วัดเราก็ทำ อ่าหอผึ่งปราสาทผึ่งอยู่กับบ้านบ้านคนเนาะเราก็ไปร่วมบุญ นานๆจะได้ไปร่วมบุญที่แต่ ฮะ เรียกเขาทำไมแต่ว่าปยาไม่ได้ไปด้วยหรอกเพราะว่าปยาน่ะ นักบุญ <laughs> ไปไม่ไหวนัก <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ไปไหมเฮ้ออาจจะไปเฮ้ออาจจะไม่ไป อยากเห็นหอผึ่งไหมระวังโดนอยู่กองหญ้าปั๊บ <laughs> หงายท้อง <laughs> หงายท้องกล้องกระเด็น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอดอดหนักแหม โอ้โอ้ ใส่แต่ข้างนี้ไว้ ใส่ข้างท้ายมั่งโอ้โห เอาทางกล้องนี้ก่อน โหใส่มาแต่ทางนี้มันหนักเนี่ยยกบ่ขึ้น บ่ยกถ้าเสียบนะหลุดหกหมดไม่ได้หญ้าขึ้นรถหรอกได้แต่ขี้ดิน อืม โอ้ หอบแล้วทุกคนเลยพูดหลายเมื่อยหลายหอบแล้วเว้าหลาย พรุ่งนี้ก็ไป งานบุญเนาะ ก็มือมืออื่นมือฮือมือฮือนู่นแหละน่าจะได้มาต้องต้องมาเกี่ยวออกเพราะว่ามันเยอะเนาะข้าวนก ข้าวนกออก ออกพร้อมก็เข่าแต่ว่า รวงเขาสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้ะเดี๋ยวขอเก็บยาต่อเนาะจ้ะเนาะขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย